เมื่อก่อนพี่ปิ๋วก็เป็นคนหนึ่งค่ะ ที่เวลามีเหตุการณ์มีสถานการณ์ต่างๆเกิดขึ้น สิ่งแรกที่จะทำเลยก็คือการตอบโต้ การตัดสินเหตุการณ์หรือสถานการณ์นั้น ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้น แต่เราก็จะตัดสินจากประสบการณ์ของเราจากสิ่งต่างๆที่เราได้พบเห็นมาหรือจากการที่เรารู้จักบุคคลคนนั้นค่ะ แล้วเราก็ตัดสินเขาว่าเขาเคยมีพฤติกรรมแบบนั้น เราจึงจดจำภาพเมื่อก่อนที่เขาเคยเป็น และเราก็ตัดสินไปเลยแบบนั้น แล้วส่วนใหญ่ค่ะ เวลาเราตัดสินเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆ ล้วนเกิดจากประสบการณ์ของเราทั้งสิ้น เมื่อเราตัดสินเหตุการณ์สถานการณ์นั้น ซึ่งผลกระทบนั้นค่ะ เกิดขึ้นโดยตรงกับตัวเราเลย โดยที่เราไม่รู้ตัวว่าสิ่งสิ่งนั้นเกิดจากการที่เราไปตัดสินเหตุการณ์สถานการณ์ผู้คนต่างๆค่ะ แล้วดึงดูดเข้าสู่ในชีวิตของเราค่ะสามสิ่งที่จะเป็นผลกระทบต่อตัวเรา เมื่อเราตัดสินเหตุการณ์สถานการณ์หรือผู้คน ผลกระทบอย่างแรก คุณจะสูญเสียประสบการณ์ในการที่จะได้เรียนรู้ในสิ่งที่เกิดขึ้น เราทุกๆคนค่ะ เวลาเราเกิดเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆ เราเคยได้ยินไหมคำพูดหนึ่งค่ะว่า คนเก่งเรียนรู้จากประสบการณ์ของตัวเอง คนฉลาดเรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้อื่น เมื่อไหร่ก็ตามที่มีเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเรา หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้อื่น ถ้าเราตัดสินเหตุการณ์นั้นค่ะ ทันทีทันใด คุณจะไม่ได้เรียนรู้จากประสบการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเลย ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเราเมื่อเราเรียนรู้ เรากำลังที่จะได้ก้าวข้าม ความท้าทายหรือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น เพื่อให้เราเติบโตขึ้น เพื่อให้เราค่ะได้พัฒนาตัวเราที่เพิ่มมากขึ้น ส่วนประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจากผู้อื่น หรือเหตุการณ์ต่างๆ คือการที่เราได้กลับมาเรียนรู้ว่าประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้อื่นนั้น เกิดขึ้นเพราะอะไร แล้วเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนั้น หรือสถานการณ์แบบนั้นเข้ามาในชีวิตของเรา เราจะได้มีสติ เราจะสามารถก้าวข้ามเหตุการณ์สถานการณ์นั้นได้อย่างรวดเร็ว ทุกๆสิ่ง ที่เราตัดสิน เกิดจากการที่เราประมวลผลจากความคิดความเชื่อของเราทั้งหมดที่เราเคยมี ดังนั้นเมื่อเราตัดสินเราจะไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย เพราะการตัดสินส่วนใหญ่ จะเป็นการตัดสินที่เรามักจะเข้าข้างตัวเราเอง เท่ากับว่า เรากำลังไม่ได้เรียนรู้ในสิ่งที่เราต้องพัฒนา ในสิ่งที่เราต้องเปลี่ยนแปลง ในสิ่งที่เราต้องแก้ไข เมื่อไหร่ก็ตามที่มีเหตุการณ์มีสถานการณ์ต่างๆเกิดขึ้น แล้วเรา หาประโยชน์จากเหตุการณ์จากสถานการณ์นั้น เพื่อมาเรียนรู้ เพื่อมาปรับใช้กับชีวิตของเรา นั่นเท่ากับว่า เรากำลังสะสม ประสบการณ์ในชีวิตของเราให้เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้น เรากำลังสะสมฐานข้อมูล เพื่อที่เราจะได้นำมาใช้ในชีวิตของเราเองในการดำเนินชีวิต ทุกๆการเรียนรู้คือประสบการณ์ชีวิต แต่ถ้าเราตัดสินเหตุการณ์สถานการณ์ในทุกๆเรื่อง เราจะไม่ได้เรียนรู้ชีวิตเลยว่าเราต้องแก้ไข เราต้องปรับปรุง เราต้องเรียนรู้ เราต้องพัฒนาอะไร ถึงแม้ว่า เหตุการณ์นั้นค่ะ จะเป็นเหตุการณ์ที่มีผู้คนได้รับผลประโยชน์แล้วเราเสียผลประโยชน์ เราก็จำเป็นต้องเรียนรู้ในเหตุการณ์นั้น เพื่อไม่ให้มันเกิดซ้ำแล้วซ้ำอีก ทุกๆความท้าทายทุกๆสถานการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ เป็นสิ่งที่ไม่บังเอิญ ทุกสิ่งเกิดขึ้นเพื่อสะท้อนในสิ่งที่เราเป็นทั้งหมด เมื่อเรารู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นสะท้อนจากตัวเรา แล้วเราหยุดในการพิพากษา หยุดในการตัดสิน แต่กลับมาที่ตัวเราเองทั้งหมด แล้วรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้น เพื่อที่จะได้พัฒนาตัวเราเอง การเติบโตการพัฒนาของตัวเราเองในทุกๆครั้งค่ะ ส่วนใหญ่ก็เกิดจากประสบการณ์ที่เราได้เรียนรู้ แล้วเราก็คิดใหม่ ทำใหม่ เราก็จะได้ผลลัพธ์ใหม่ ทุกๆประสบการณ์ชีวิต ทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นเสมอถ้าเราเรียนรู้ แต่ประสบการณ์ชีวิต จะไม่มีคุณค่า เราจะไม่ได้ผลประโยชน์จากประสบการณ์ชีวิตนั้นเลย ถ้าเรามัวแต่ตัดสินทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา แล้วเข้าข้างตัวเราเองในทุกๆเรื่อง ข้อความหนึ่งที่พระเจ้าสื่อสารกับนีล โดนัลด์ วอลในหนังสือ Conversation with God พระองค์บอกว่า เหตุการณ์สถานการณ์ความวุ่นวายต่างๆทั้งหมดบนโลกใบนี้ เกิดขึ้นจากปัจจัยใหญ่ๆเพียงปัจจัยเดียวคือการตัดสินสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น เมื่อไหร่ก็ตามที่มนุษย์หยุดตัดสินผู้อื่น หยุดตัดสินเหตุการณ์สถานการณ์ หยุดตัดสินเศรษฐกิจ หยุดตัดสินผู้ปกครอง หยุดตัดสินนักการเมือง หยุดตัดสินทุกสิ่งทุกอย่าง เราจะสามารถลุกขึ้นมาแล้วรับผิดชอบ และเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้น เพื่อต่อยอด เพื่อวิวัฒนาการให้ดีขึ้นได้เสมอ เท่ากับว่าเรากำลังนำสิ่งที่เป็นความท้าทาย นำประสบการณ์ต่างๆจากผู้อื่นหรือเหตุการณ์ต่างๆที่เราเห็นที่เราได้ยิน เพื่อมาพัฒนาและต่อยอดตัวเราให้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ ดังนั้นต่อไปเวลามีเหตุการณ์มีสถานการณ์ต่างๆเกิดขึ้น สิ่งที่เราต้องทำเพื่อให้เหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆนั้น เราได้รับผลประโยชน์สูงสุด ก็คือการที่เรียนรู้พัฒนา และเพื่อนำมาปรับใช้ในชีวิตของเราเองค่ะ ข้อที่สอง เรื่องของพลังงาน เราทุกๆคนอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยพลังงาน เต็มไปด้วยกฎแห่งแรงสั่นสะเทือน เมื่อเราตัดสินเหตุการณ์ตัดสินสถานการณ์ต่างๆ เรากำลังนำพลังงานของเราไปจดจ่อไปโฟกัส กับสิ่งที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายในชีวิตของเรา แทนที่พลังงานที่เราใช้ค่ะ จะใช้เพื่อสร้างชีวิตเราให้ดีขึ้น สร้างเป้าหมายของเราให้สำเร็จลุล่วงอย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น แต่เมื่อเรานำพลังงานของเราไปคิดไปพูดในสิ่งที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปตัดสินผู้อื่น เรากำลังสูญเสียพลังงานไปโดยใช่เหตุ กลับกลายเป็นว่าเราออกแรงออกพลังแต่สูญเปล่า กลายเป็นว่าเหนื่อยฟรี เราทุกๆคนค่ะ ต่างกลัวในการลงมือทำอะไรก็ตามแล้วเหนื่อยฟรี แต่คุณลืมคิดไปว่าทุกครั้งที่คุณเอาตาของคุณเอาหูของคุณ แล้วนำไปตัดสินเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆ คุณกำลังนำพลังงานที่อยู่ในตัวคุณเนี่ยค่ะ เข้าไปตัดสินเหตุการณ์สถานการณ์นั้น ทำให้สูญเสียพลังงานโดยใช่เหตุ แล้วทุกๆครั้งเวลาเราตัดสินค่ะ เราใช้พลังงานเยอะมาก คุณลองสังเกตตัวคุณเองนะ ไปเวลามีใครมาวิพากษ์วิจารณ์คุณ แล้วคุณรู้สึกเศร้า คุณรู้สึกหงุดหงิด หรือคุณโมโหแล้วคุณตอบโต้ออกไปค่ะ พลังงานที่คุณใช้มันเป็นพลังงานที่เยอะ คุณกลับมา คุณรู้สึกเหนื่อย คุณรู้สึกหมดแรง เพราะคุณกำลังดึงพลังงานภายในตัวคุณที่เยอะมาก ไปอยู่กับเหตุการณ์ ไปอยู่กับสถานการณ์นั้น แล้วไม่ได้สร้างผลประโยชน์ให้กับตัวคุณเลย มันกลับกลายเป็นว่าทำลายในเรื่องของพลังงานภายในตัวคุณค่ะ กว่าคุณจะบูสต์พลังงานมาได้อีกทีหนึ่ง คุณต้องใช้พลังงานอีกเยอะมาก ในการที่จะบูสต์พลังงานแล้วกลับมามีชีวิตชีวา กลับมามีความสุข นอกจากนั้นโลกอยู่ด้วยพลังงาน อยู่ด้วยความถี่ อยู่ด้วยกฎแห่งแรงดึงดูด กฎแห่งการสั่นสะเทือน ทุกๆครั้งที่คุณใช้พลังงานของคุณในการตัดสินเหตุการณ์สถานการณ์ผู้คน คุณกำลังนำพลังงานของคุณ ไปอยู่ในพลังงานของเหตุการณ์สถานการณ์นั้น คุณกำลังซึมซับเหตุการณ์สถานการณ์นั้น ซึมซับเข้ามาเป็นพลังงานส่วนหนึ่งภายในตัวคุณ คุณเป็นสิ่งไหน คุณย่อมดึงดูดสิ่งนั้นเข้าสู่ชีวิตของคุณ คุณพิพากษา คุณตัดสินสิ่งใด คุณจะกลายเป็นสิ่งนั้น เพราะคุณกำลังนำพลังงานภายในตัวคุณนี่แหละ ไปรวมกับพลังงานนั้น แล้วซึมซับเข้าสู่พลังงานภายในตัวคุณ เหมือนกับเวลาคุณทำกับข้าวในห้องครัว แล้วมันมีกลิ่นกับข้าวติดเสื้อคุณมาด้วย นั่นแหละค่ะ คุณกำลังนำพลังงานเข้าสู่ตัวคุณ โดยที่คุณไม่รู้ตัว แล้วพอเมื่อคุณนำพลังงานของคุณ ไปซึมซับ ไปอยู่ในเหตุการณ์ ไปอยู่สถานการณ์นั้น แล้วยิ่งคุณใส่ความรู้สึก ใส่คำพูด แสดงความคิดเห็น วิพากษ์วิจารณ์ออกไป คุณกำลัง confirm และคุณกำลังยืนยันว่า คุณปรารถนาและต้องการเหตุการณ์นั้นเข้าสู่ชีวิตของคุณ กฎแห่งแรงดึงดูด ไม่ได้เลือกว่าอะไรคือสิ่งที่คุณต้องการหรือไม่ต้องการ แต่พลังงานภายในตัวคุณเป็นแบบไหน คุณอยู่กับพลังงานอยู่กับสิ่งแวดล้อมแบบไหน คุณจะซึมซับพลังงานและสิ่งแวดล้อมแบบนั้นเข้าสู่ชีวิตของคุณ แม้ว่าคุณต้องการหรือไม่ต้องการก็ตาม นี่คือกฎของธรรมชาติ กฎแห่งสัจธรรมความจริงหรือกฎแห่งกรรม เรื่องของพลังงานเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆค่ะ พลังงานก็คือคลื่นความถี่ เหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆก็มีคลื่นความถี่ เมื่อคุณนำตัวคุณไปอยู่ในย่านหรือคลื่นความถี่นั้น คุณก็กำลังดูดคลื่นความถี่นั้น เข้ามาสู่ความถี่ภายในตัวคุณ แล้วสร้างเป็นพลังงานที่เกิดขึ้นภายในตัวคุณ สุดท้ายคุณจะเป็นแบบนั้นค่ะ เมื่อก่อนเวลาพี่ปิ๋วตัดสินเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆอะค่ะ เหมือนเราตัดสินนิสัยว่าคนนี้นิสัยไม่ดีเลย คนนี้ไม่น่ารักเลย ทำไมเขาทำแบบนี้นะ มันไม่ work เลย มันไม่ดีเลย แล้วอารมณ์ร่วมความรู้สึกอะมันไปด้วย เรากำลังส่งความถี่ส่งพลังงานออกไป สักพักไม่นานค่ะ เราจะทำแบบนั้นเหมือนกับเขาเป๊ะเลย สังเกตตัวเองมาหลายครั้งแล้ว เป็นแบบนั้นจริงๆค่ะ ก็เลยเข้าใจเลยว่าเวลาเราตัดสินเหตุการณ์สถานการณ์ผู้คน เรากำลังสร้างสิ่งนั้นให้เกิดขึ้นกับตัวเราเอง ยิ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีอารมณ์ร่วมความรู้สึกอย่างรุนแรงมากๆ เรากำลังยิ่งทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นกับตัวเราอย่างรวดเร็วมากๆเช่นเดียวกัน ซึ่งเป็นเรื่องที่อันตรายมาก เรากำลังใช้พลังงานผิดจุด เรากำลังใช้พลังงานที่ควรใช้เพื่อสร้างสรรค์ชีวิต กลับกลายเป็นใช้พลังงานมาทำลายชีวิตของเราเอง โดยที่เราไม่รู้ตัว ดังนั้นต่อไปเวลาคุณเห็นข่าว คุณเห็นซุบซิบดารา คุณเห็นสิ่งต่างๆค่ะ คุณได้ยินข่าวสารต่างๆ คุณต้องระมัดระวังในการที่จะแสดงความคิดเห็นและมีอารมณ์ร่วมอย่างมีสติมากๆ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณแสดงความคิดเห็นคุณมีอารมณ์ร่วม คุณกำลังดึงดูดเหตุการณ์สถานการณ์คล้ายๆที่เป็นคลื่นความถี่เดียวกันพลังงานเดียวกันเข้าสู่ชีวิตของคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัว นี่แหละค่ะที่เป็นเหตุผลหนึ่งว่า ทำไมครูบาอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องของกฎแรงดึงดูด จึงบอกว่าอย่าดูข่าวลบๆ อย่าดูหนังลบๆ อย่าดูเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุ อย่าดูอะไรก็ตามที่รู้สึกสะเทือนอารมณ์ รู้สึกสะเทือนใจแล้วทำให้เราหดหู่ เพราะเรากำลังดึงดูดและซึมซับพลังงานแบบนั้นเข้าสู่ชีวิตเรานั่นเองค่ะ ข้อที่สาม คุณจะเสียเวลาโดยใช่เหตุ เมื่อคุณตัดสินเหตุการณ์สถานการณ์เวลาที่คุณตัดสินเหตุการณ์ต่างๆค่ะ แทนที่คุณจะนำเวลาอันมีคุณค่า เวลาอันมีประโยชน์ของคุณไปทำในสิ่งที่ควรทำเพื่อสร้างชีวิตของคุณ คุณดันเอาเวลาของคุณไปตัดสินเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆ ทำให้เสียเวลาชีวิตของคุณมากๆ ในการดำเนินชีวิตของเราค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราไม่สามารถย้อนกลับมาได้คือเรื่องของเวลา แต่เมื่อคุณนำเวลาอันมีค่าของคุณ ไปตัดสินเหตุการณ์สถานการณ์ ไปบ่นเรื่องเศรษฐกิจ ไปบ่นผู้ปกครองประเทศ ไปบ่นลูกเต้าเหลาเย ไปตัดสินพฤติกรรมของคนอื่น แทนที่คุณจะนำเวลาอันมีค่านั้นและมีอยู่อย่างจำกัด ซึ่งพระเจ้าให้กับทุกๆคนเท่าเทียมกัน ได้นำเวลานั้น ไปสร้างชีวิตของคุณให้ชีวิตของคุณดีขึ้น ไปจดจ่อกับเป้าหมายความสำเร็จของคุณให้เป้าหมายความสำเร็จของคุณลุล่วงได้อย่างรวดเร็ว แล้วเคยสังเกตไหม เวลาที่คุณ ตัดสินเหตุการณ์สถานการณ์หรือบ่นเรื่องต่างๆ คุณใช้เวลานานมาก แล้วส่วนใหญ่ มันจะค้างคาจนถึงวันต่อไป ทำไมถึงพูดได้ เพราะพี่ปิ๋วเคยเป็นค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของนักแสดงดาราที่เราชื่นชอบ แล้วถ้ายิ่งดาราคนไหนที่เราชื่นชอบมากๆ เป็นไอดอลของเรา ใช้เวลาในการที่เราดูเรื่องราวต่างๆนั้นค่ะ เป็นสัปดาห์กลับกลายเป็นว่าแทนที่เราจะเอาเวลาตรงนั้นไปโฟกัส เพื่อทำเป้าหมายของเราให้สำเร็จนั้น กลับกลายเป็นว่าเสียเวลาโดยใช่เหตุ แล้วสิ่งที่เราได้มาคืออารมณ์ความรู้สึกหงุดหงิด สงสัยกังวลต่างๆนานาบางครั้งเอาไปฝันอีก กลับกลายเป็นว่าเวลานอนก็กลับเอาไปฝัน พอตื่นเช้าขึ้นมาก็ยังมีอารมณ์ร่วมกับเรื่องนั้นๆ เสียเวลามากค่ะทุกคน แต่พอได้มาเรียนรู้เรื่องของระบบจิต แล้วจับความคิดของเราได้ทันมากยิ่งขึ้น ว่าณตอนนี้เรากำลังคิดอะไรอยู่ แล้วสิ่งที่เราคิดอ่ะเป็นทัศนคติบวกหรือเป็นทัศนคติลบ หรือสิ่งที่เราคิดตรงกับเป้าหมายแผนงานที่เราวางไว้หรือไม่ เมื่อเราจับความคิดของเราได้ค่ะ เราจะสามารถสวิตช์ความคิดเราได้อย่างรวดเร็ว แล้วนำเวลาที่มีค่าของเราเนี่ยค่ะ ไปโฟกัส ไปจดจ่อ ไปลงมือกระทำสู่เป้าหมายความสำเร็จของเรา จะยิ่งทำให้ความสำเร็จของเราลุล่วง และสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น นี่เป็นสิ่งที่บอกเลยนะคะว่าเป็นผลกระทบอันใหญ่หลวงมากๆ ที่เมื่อไหร่ก็ตามค่ะ เรานำตัวเราไปตัดสินเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆ ไปบ่น เรากำลังทิ้งเวลาอันใช่เหตุของเราไป ซึ่งทุกๆคนมีเวลาที่เท่ากันหมด หมดและเท่าเทียมกันทุกคน บุคคลใดก็ตามที่สามารถนำเวลาอันมีค่า ที่มีจำกัดของเราในแต่ละวัน นำไปใช้ให้เกิดผลประโยชน์มากที่สุด บุคคลนั้นจะสามารถสร้างมูลค่าให้กับชีวิตและใช้ชีวิตได้อย่างยอดเยี่ยมมากที่สุด อย่างที่สี่คือจะสูญเสียในเรื่องของความสัมพันธ์ เวลาคุณวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นนะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณวิพากษ์วิจารณ์ด้วยความรัก คุณวิพากษ์วิจารณ์เพื่อที่จะบอกกล่าวเขาเพื่อให้เขาพัฒนา นั่นเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยม แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณวิพากษ์วิจารณ์เพื่อความสะใจ คุณวิพากษ์วิจารณ์โดยการที่คุณใช้อารมณ์ของตัวคุณเอง ใช้ความคิดของตัวคุณเองแล้วตัดสินแล้ววิพากษ์วิจารณ์แล้วแสดงความคิดเห็น สิ่งที่มันจะสูญเสียและไม่สามารถเอากลับมาได้เลยคือสายสัมพันธ์ของคุณกับบุคคลคนนั้น เพราะ คำพูด เป็นสิ่งที่กระทบกระเทือนใจได้อย่างง่ายที่สุด ถึงแม้ว่าสิ่งที่คุณพูดค่ะ คุณพูดด้วยการที่คุณรัก แต่บุคคลที่คุณพูดกับเขานั้น ถ้าเขามีความรู้สึกไม่มั่นใจตัวเขาเองอยู่แล้วลึกๆ เขารู้สึกไม่ภาคภูมิใจตัวเขาเองอยู่แล้วลึกๆ เขารู้สึกผิดรู้สึกแย่อยู่แล้วลึกๆ พอสิ่งที่คุณพูดอ่ะ มันไปกระทบกระเทือนใจทำให้การตีความมันตีความไปอีกแบบหนึ่ง จะกลับกลายเป็นว่าสิ่งที่คุณพูด สิ่งที่คุณวิพากษ์วิจารณ์เพื่อจะให้ดีขึ้นนั้นน่ะ มันกลับกลายเป็นทำลายความสัมพันธ์ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการรักษาความสัมพันธ์ คือการที่คุณต้องปลอบประโลมเขาก่อน หรือไม่ก็ให้เหตุการณ์สถานการณ์นั้นเจือจางไปก่อน แล้วคุณค่อยมาพูดคุยกับเขา เพื่อประสานความสัมพันธ์ค่ะ เวลาเราพูดอะไรก็ตามออกไป หรือเราเขียนอะไรก็ตามออกไป เวลาคนที่เขาได้ยิน หรือเขาเป็นบุคคลคนนั้นนะคะ เขาก็จะตีความสิ่งที่คุณพูด สิ่งที่คุณเขียน สิ่งที่คุณวิพากษ์วิจารณ์ สิ่งที่คุณแสดงความคิดเห็น จากประสบการณ์ จากความเชื่อภายในของเขา มันจึงทำให้หลายๆครั้ง การพูดจาการแสดงความคิดเห็น กลับกลายเป็นการทำให้สายสัมพันธ์นั้นแตกร้าวลง จึงสำคัญมากๆ ในการแสดงความคิดเห็นที่เราต้องคิด ต้องไตร่ตรอง ต้องตรึกตรองให้ดีก่อน ก่อนที่เราจะแสดงความคิดเห็นหรือก่อนที่เราจะพูดออกไป ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตาม เวลาคุณเจอเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ เรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้อื่น หรือเรื่องอะไรก็ตามอะค่ะ ถ้าคุณสามารถที่จะมีสติ จับความคิดของคุณได้เร็ว คุณจะสามารถกลับเนื้อกลับตัวทัน ในการที่จะนำเวลาของคุณ นำพลังงานของคุณ นำประสบการณ์ที่เกิดขึ้นมาเรียนรู้เพื่อพัฒนาตัวคุณเองได้อย่างยอดเยี่ยมและดีขึ้น ยิ่งถ้าคุณค่ะ ใช้ในเรื่องของพลังงานของตัวคุณได้อย่างเกิดประโยชน์มากที่สุด คุณจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้อย่างรวดเร็วมากๆ เราไม่ใช่ศาลที่จะไปตัดสินเหตุการณ์สถานการณ์ผู้คนค่ะ หน้าที่ของเราเพียงอย่างเดียว คือใช้เวลาที่เรามีอยู่ ใช้ความคิดที่เรามีอยู่ ใช้พลังงานที่เรามีอยู่ เพื่อสร้างตัวเราเองให้บรรลุวัตถุประสงค์ บรรลุเป้าหมายในชีวิตของเราเท่านั้น นี่คือเรื่องเดียวที่เราต้องควรรับผิดชอบต่อชีวิตของตัวเราเองค่ะ ดังนั้นจำเป็นเป็นอย่างยิ่ง ที่เราต้องหันกลับมาที่ตัวเราเอง เรียนรู้ในทุกๆเรื่องราว ทุกๆเหตุการณ์ ทุกๆสถานการณ์ ใส่พลังงานอันมีค่าของเรา ใส่พลังงานอันมีจำกัดในตัวเรา ใช้เวลาอันมีจำกัดในชีวิตของเรา เพื่อเสกสร้างเพื่อลิขิตชีวิตของเราด้วยตัวของเราเองค่ะ